ทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันในเทศกาลออกพรรษา วันออกพรรษาถือเป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษา ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันที่พ้นจากข้อกำหนดทางพระวินัยในช่วงฤดูฝน วันออกพรรษาหรือวันปวนา หรือวันมหาปวนา ประเพณีการตักบาตรเทโวโรหณะ ในอดีตที่ผ่านมาก็เริ่มต้นมาจากที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนอยู่เป็นประจำณนครสาวัตถี จนมีประชาชนจำนวนมากหันมาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาของเรา จึงเป็นเหตุให้เหล่าเดรัจฉีเสื่อมลง เดรัจฉีก็คือ นักบวชประเภทหนึ่ง มีมาก่อนพระพุทธศาสนาของเรา และเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง มีพระพุทธบัญญัติว่า หากเดรัจฉีจะมาขอบวชในพระพุทธศาสนา ต้องมารับการฝึกเพื่อตรวจสอบว่ามีความเลื่อมใสแน่นอนเสียก่อน จึงทำให้พวกเดรัจฉีเดือดร้อนเนื่องจากเครื่องถวายสักการะก็ลดน้อยลงตามไปด้วย จึงคิดหาวิธีที่จะทำลายพระศาสนาโดยการกล่าวร้ายพระพุทธเจ้า สาวก แต่ประชาชนก็ยังเลื่อมใสศรัทธาเหมือนเคย ในที่สุดเดรัจฉีจึงใช้อุบายทำลายพระพุทธศาสนาของเรา โดยการใช้พุทธบัญญัติที่มั่นใจว่าพระพุทธเจ้าไม่กล้าฝ่าฝืน ข้อห้ามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้เอง จึงช่วยกันกระจายข่าวว่า พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกสิ้นท่าหมดอิทธิฤทธิ์ แล้วงดเว้นแสดงตรงข้ามกับเหล่าคณาจารย์ของเหล่าเดรัจฉีซึ่งมีปาฏิหาริย์อบรมมั่นคงเต็มที่ และมีความพร้อมที่จะแสดงให้เห็นได้ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญพระพุทธเจ้ามาแสดงปาฏิหาริย์แข่งกันก็ย่อมได้ เพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเก่งกว่าใคร ควายพุทธเจ้าและเหล่าสาวกก็เงียบเฉย เดรัจฉีทั้งหลายจึงกล่าวร้ายหนักขึ้นไปอีกว่า พระพุทธเจ้าไม่มีความสามารถในการแสดงอิทธิฤทธิ์ เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบ จึงใคร่ควรและตัดสินใจที่จะแสดงปาฏิหาริย์ ให้พวกเดรัจฉีได้ประจักษ์ เพื่อไม่ให้พระพุทธศาสนาของเราโดนย่ำยี โดยพระองค์ได้ประกาศว่า จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ณ ใต้ต้นมะม่วง เมื่อฝ่ายเดรัจฉีรู้ ความดังกล่าวจึงแบ่งพวกให้ไปทำลายต้นมะม่วงทุกต้น ในเมืองสาวัตถี อีกพวกก็ช่วยกันสร้างมณฑปเพื่อแสดงปาฏิหาริย์ของตน และประกาศให้ประชาชนมาชมความล้มเหลวของพระพุทธเจ้า เมื่อถึงกำหนดก็เกิดพายุใหญ่ทำให้มณฑปของเหล่าเดรัจฉีพังหมดสิ้น ส่วนพระพุทธเจ้ายังมิได้แสดงปาฏิหาริย์อย่างใดเลย ในวันนั้นเอง คนเฝ้าพระราชอุทยานของพระเจ้าปเสนทิโกศล ชื่อว่านายคันทะ ได้ถวายมะม่วงผลหนึ่งแก่พระพุทธเจ้า เนื่องจากมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าจึงสั่งให้พระอานนท์นำมะม่วงไปทำน้ำปานะ น้ำปานะก็หมายถึงน้ำของสำหรับดื่มมาถวายและเอาเมล็ดมะม่วงวางบนดิน เมื่อพระองค์ทรงฉันน้ำปานะเสร็จก็ทรงล้างพระหัตถ์โดยใช้น้ำลดลงบนเมล็ดมะม่วง ทันใดนั้นก็กลายเป็นมะม่วงที่งอกเงยขึ้นมา และต้นใหญ่ พระพุทธเจ้าก็แสดงปาฏิหาริย์เนรมิตช่อไฟ ช่อน้ำเนรมิตบุคคลที่เหมือนพระองค์ทุกประการ แล้วทรงแสดงธรรมจงกรมพระพุทธนิมิตให้ประชาชนได้ประจักษ์ แก่สายตาจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาโดยทั่วกัน ส่วนเหล่าเดรัจฉีก็เลยโดน ประชาชนสาปแช่งจนย่อยยับกลับไปหมด วันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศว่าจะไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนื่องจากพุทธองค์ทรงต้องการเทศนาโปรด พระนางสิริมหามายาพระพุทธมารดา เพื่อเป็นการสนองพระคุณ ในครั้งนั้นอยู่ในพรรษาที่7นับแต่วันตรัสรู้พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อเทศโปรดพุทธมารดาที่ได้ถือกำเนิดเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดุสิต จนบรรลุโสดาบันปฏิผล ครั้นออกพรรษาแล้วในวันขึ้น15ค่ำเดือน11พระองค์จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในเวลาเช้าของวันแรม1ค่ำเดือน11หลังจากที่พระองค์ทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นเวลาประมาณ3เดือน วันเทโวโรหณะเป็นวันที่มีการทำบุญตักบาตรที่พิเศษ1วัน กล่าวคือในพรรษาหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แสดงพระอภิธรรมโปรดพระมารดา และทรงจำพรรษาที่นั่น พอพรรษาก็เสด็จลงมายังเทวโลกมายังโลกมนุษย์โดยเสด็จลงที่เมืองสังกัด ใกล้เมืองพาราณสีชาวบ้านชาวเมืองทราบข่าวก็พากันไปทำบุญตักบาตร ถวายพระพุทธองค์ที่นั่น และเป็นการรับเสด็จพระพุทธองค์ กล่าวกันว่าในวันนั้นได้เกิดเหตุอัศจรรย์ก็คือเทวดา มนุษย์ และสัตว์นรกต่างก็มองเห็นซึ่งกันและกัน จึงพากันเรียกวันนี้อีกชื่อว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลก ก็คือเปิดให้เห็นกันทั้งสามโลก เปิดให้เห็นกันทั้งสามโลก และยังเป็นวันที่เปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ในทุกระดับชั้น ที่ได้จำพรรษาร่วมกันมาตลอด3 เดือน สามารถว่ากล่าวตักเตือน ชี้ข้อบกพร่องของกันและกันได้ แต่ต้องเป็นไปด้วยความเมตตา ความปรารถนาดี และความเสมอภาค หลังจากการทำพิธีออกพรรษาแล้ว พระภิกษุสงฆ์ก็สามารถทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ตามปกติ และสามารถค้างแรมในสถานที่ต่างๆ ไปแสดงเทศนาได้โดยไม่ผิดพระพุทธบัญญัติใดๆ วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา การทำบุญในวันออกพรรษานั้นเราเรียกว่าการทำบุญตักบาตรเทโว หรือตักบาตรเทโวโรหณะ หรือตักบาตรดาวดึงส์ โดยประเพณีนี้ปฏิบัติกันสืบมา โดยการนำข้าวต้มมัดและข้าวต้มลูกโยนมาใส่บาตร ประเพณีนี้สืบเนื่องมาจากการเสด็จกลับจากการจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้า ดังนั้น เราเหล่าญาติโยมทั้งหลายจึงมีความเชื่อกันว่า การออกมาตักบาตรในวันออกพรรษานั้นเสมือนการต้อนรับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงเป็นเหตุให้มีการตักบาตรกันอย่างล้นหลาม ในวันออกพรรษา หลังจากออกพรรษาแล้วก็จะมีประเพณีเทศมหาชาติที่เหล่าพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันทอดกฐินโดยประเพณีเทศมหาชาติได้มีการสืบเนื่องมาแต่สมัยโบราณ และถือว่าเป็นการได้ฟังเทศมหาชาติจนจบ จะได้รับผลบุญอันมหาศาลอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีพิธีทอดกฐินและทอดผ้าป่าที่มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล พิธีทอดกฐินก็คือการสร้างความสามัคคีระหว่างคณะสงฆ์โดยการอนุเคราะห์ภิกษุที่จีวรชำรุด กฐินมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์รับผ้าเหล่านี้มาห่มได้ หลังจากการจำพรรษาครบ3 เดือนแล้ว โดยมีเรื่องเล่าว่า ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุจำพรรษา30 รูป มีความต้องการเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ด้วยความที่อยู่ห่างไกล จึงจำเป็นต้องเข้าพรรษาก่อนที่จะเดินทางมาถึง และหลังจากออกพรรษาแล้วเราภิกษุสงฆ์ก็เดินทางต่อ ซึ่งจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวไปตลอดทาง ทำให้เมื่อเดินทางถึงสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่นั้น จีวรที่ภิกษุห่มทั้งขาดทั้งเปื้อน เมื่อพระพุทธองค์ทรงเห็นจึงประทานผ้ากฐินให้แก่ภิกษุ การทอดผ้าป่าก็คือการอุทิศผ้าจีวรโดยไม่เจาะจงให้กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ผ้าป่าหรือผ้าบังสุกุลจีวร ที่ในสมัยก่อน พระสงฆ์สามารถห่มผ้าบังสุกุลได้เท่านั้น จึงทำให้การหาผ้ามาทำจีวรจึงยากลำบาก จึงต้องหาเศษผ้าที่เขาทิ้งแล้วหรือผ้าเก่าๆตามกองขยะ แม้กระทั่งผ้าห่อศพ ที่ทิ้งไว้ในป่าช้ามาทำจีวร และก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดพิธีการทอดผ้าป่ามาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าประเพณีไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรเทโวก็ดี หรือการทอดกฐินก็ดี หรือการทอดผ้าป่าก็คือสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนมาถึงปัจจุบันก็เนื่องด้วยความศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายที่มีต่อพระพุทธศาสนาตั้งแต่ครั้นอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นเครื่องเจริญศรัทธาที่ทำให้เมื่อเราท่านทั้งหลายละจากอัตภาพในโลกนี้แล้ว ก็ไปบังเกิดในโลกสวรรค์ หรือไปถึงพระนิพพานได้ในที่สุด ด้วยอานิสงส์ผลบุญแห่งการสร้างสมความดีที่เราพึงกระทำกันไว้ อย่าพึงคิดว่าผลบุญแม้ที่เราทำกันเพียงน้อยนิด จะส่งผลให้ได้เกิดบุญเล็กน้อย จริงๆแล้วไม่ใช่ บุญจะยิ่งใหญ่หรือมากน้อย อยู่ที่จิตใจของเรามีกำลังในการทำบุญ มีความมุ่งมั่นศรัทธาต่อบุญที่เราได้สร้าง และหมั่นนึกถึงบุญที่เราได้สร้างอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้จิตของเราเกาะอยู่ในส่วนบุญ เกาะอยู่ในกุศล เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปสู่สุคติในที่สุดได้ฉันใด ในท้ายที่สุดนี้ขอบารมีธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด และขอบารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่ดูได้โปรดช่วยดลจิตดลใจให้ญาติโยมทุกท่าน ตั้งมั่นอยู่ในศีล ตั้งมั่นอยู่ในธรรมวินัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินทางไปที่ใดก็ดี ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆด้วยเถิด เจริญพร